ตอนนี้ผมนั่งรถตุกๆอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังนั่งไปข้าวสารนะครับพอได้ได้ข่าวทีมงานจะให้ผมไปชิมร้านอาหารที่อร่อยๆเด็ดๆที่ไม่ได้กินมานานมากครับ สวัสดีครับ เควินครับ Manhunt Thailand จากเวทีประกวด Manhunt Thailand นะครับผม และตอนนี้เราถึงถนนข้าวสารแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าร้านอาหาร Taco Bell อยู่ตรงไหนในข้าวสารครับ เราเดินดูกันเลยครับ เดินหาร้านอาหาร Taco Bell บอกได้เลยครับข้าวสารเปลี่ยนไปเยอะมากสัก ฮะนู่นไง เจอแล้ว โอ้โหเห็นไหมครับ ข้างหลังป้ายมัน mission เกือบ complete แล้วครับ complete ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเดินแล้วก็หาร้าน Taco Bell ครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือรับประทานอาหาร โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้าน Taco Bell ไปแล้วครับ ได้อาหารเรียบร้อยแล้วครับ ก็เห็นได้ครับ มี Taco Supreme ครับ เป็น signature ของร้าน แล้วก็มีบริโต้ไก่ มีนาโชไก่เหมือนกันครับ แล้วก็สุดท้ายก็มี quesadilla ไก่หมดเลยครับ ผมก็เปิดเกิดปีกไก่ก็ต้องกินไก่ครับ แถมด้วยมีน้ำด้วยครับน้ำ
เล่านิดนึงว่าปกติเรากินทาโก้หรือเปล่า
ปกติก็กินทาโก้ครับ ใช่ครับ กินครั้งแรกที่ที่ผมได้กินนะ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินก็คือกิน Taco Bell ตรงสาขาแรกที่ชิดลมครับรู้สึกว่าเป็นวันที่ สอง ของเปิดสาขาแล้วก็ไปรอคิวประมาณ ยี่สิบ นาทีแป๊บเดียวเอง แล้วก็สั่งอาหารแป๊บหนึ่งก็ได้ได้กินเลยครับ แล้วก็สั่งถ้าจำไม่พลาดนะ สั่งแบบนี้เป๊ะเลยครับ
ปกติแล้วคุณเควินอ่ะชอบทานเมนูไหนมากที่สุดเล่าให้ฟังหน่อย
โอเค อย่างแรกที่ชอบกินก็คือบริโต้เพราะกินแล้วอิ่ม อ่า อย่างแรกต้องกินถ้าใครอยากกินให้คุ้มก็บริโต้เพราะมันมีข้าวมีแป้งแล้วก็มีเนื้อสัตว์แบบแน่นๆเหมือนกินกินยังไงก็อิ่ม แต่ถ้าอยากกินให้อร่อยทาโก้ครับ ต้องบอกเลยครับตัว signature เพราะว่ามันมันเป็นรสชาติของของของ signature ของเขานะครับ แต่ถ้าอยากกินแบบรสชาติใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แบบของคนไทยก็ quesadilla ก็น่าสนใจครับ แต่ถ้าอยากกินอาหารเม็กซิกันแบบเม็กซิกันก็นาโชครับ เพราะมันมีทั้งกวาคาโมเล่มีนี่ซาลซ่า sour cream แล้วก็มีเนื้อสามารถสั่งเป็นไก่เป็นเนื้อวัวได้ครับ แล้วแต่ว่าอยากกินอะไรครับ อย่างแรกที่ผมจะกินก็คือเป็นทาโก้ครับผม อันนี้เป็นที่ผมเลือกมาเป็นทาโก้แป้งกรอบ แล้วแต่ว่าจะกินแบบกรอบหรือแบบนุ่มครับ อันนี้แล้วแต่นะความชอบ แล้วก็วิธีที่กินก็คือเอียงคอ สี่สิบห้า องศานะ แต่อย่าหั่นแบบหั่นมากนะ แค่แค่นี้ก็พอ อืม ไม่ได้กินมา สอง ปี ตอนนี้ บอกได้เลยอร่อยมากครับ แล้วถ้าถ้าแนะนำนะ กินแบบนี้เพราะว่ามันได้ทุกรสชาติภายในคำเดียว มันได้ทั้งผักทั้งซอสทั้งเนื้อสัตว์ทุกอย่าง อืม Taco Supreme ที่สำคัญมีอะไรบ้างครับ ก็คือมีไก่เนื้อสัตว์ อาจจะเป็นเนื้อวัวก็ได้ มี sour cream ซอสพิเศษ ผัก แล้วก็ cheddar cheese ครับ ครบทุกอย่างครับ โอเคครับ เมนูที่ สอง ที่ผมเคยบอกมาแล้วว่าแบบเป็นเมนูที่กินและอิ่มที่สุดครับ ก็คือเป็น California Burrito อย่างนี้นี่เองครับ อันนี้ไม่อยากจะพูดว่าแบบใหญ่ไม่ใหญ่เพราะมันยังยังไงก็ใหญ่อะกินกินยังไงก็อิ่มอยู่ดีอะและถ้าที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากเพิ่มรสชาติของ burrito เพราะแป้งเยอะข้าวเยอะ สามารถใช้ซอสพิเศษของเขาได้นะครับ มีทั้ง fire sauce แล้วก็ hot sauce นะครับ hot sauce เผ็ดน้อย ไม่ไม่ได้เผ็ดมากคนไทยกินสบายอยู่แล้วนะแนะนำสำสำหรับคนไทยครับ fire sauce นี่เด็ดแน่นอน เดี๋ยวผมขอชิมคำหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยแบบเพิ่มซอสเข้าไปเนาะอืมเหมือนที่บอกนะครับ เต็มปากเต็มคำแล้วเหมือนที่บอกถ้าอยากเพิ่มซอส fire sauce แน่นอนอร่อยแน่นอน อืม แล้วก็ลุยต่อ อย่างแรกนะครับ จับง่าย เอาเอาง่ายๆ มันจับง่าย ถ้าถ้าเทียบว่าแบบทาโก้นาโช quesadilla อะไรจับง่ายกว่า ผมคิดว่าแบบบริโตจับง่าย และที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่อิ่มนะ แต่อร่อยด้วย มีทั้งแป้ง มีทั้งข้าว เนื้อสัตว์ก็มี แล้วก็มีผัก มีมีอะไรซอสสูตรพิเศษแน่นอนในนี้อร่อย รับรองได้ครับ ถ้าใครอยากกินให้อิ่ม แล้วก็กินให้อร่อย กินบริโตครับ อืมเมนูที่ สาม ก็ขอเป็น quesadilla ก่อนนะครับ เพราะว่าแบบมันเป็นชีสของมอสซาเรลล่าแล้วก็ชีสของเชดดาร์มันจะแล้วอร่อยครับ เดี๋ยวลองลองกินดูกันเลยครับ อืม ถ้าใครชอบกินไก่ เมนูนี้เด็ดที่สุดแล้วครับ อืม ที่สำคัญนะ มีแต่คนพูดถึงว่า คือผมไม่ได้มากิน Taco Bell มานาน สอง ปีแล้ว ได้ยินมาว่า Taco Bell มันถือว่าเป็นมื้อที่ สี่ ของวันของเรา เพราะว่ามื้อแรกคืออาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารเย็น แล้วก็สาขาเนี้ยอยู่ข้าวสารเนาะ ที่สำคัญคือเรามาเรามาเที่ยวข้าวสาร พอเราเที่ยวเสร็จแล้วเราอาจจะหิว แล้วก็สาขาเนี้ยมันถือว่าตอบโจทย์ พอเที่ยวเสร็จแล้วมากิน Taco Bell ได้กินอิ่มก็กินอร่อยครับ เมนูสุดท้ายเป็นชื่อเด็ดครับ Loaded Nachos Loaded แปลว่าเต็มเต็มยศ เต็มมือ มีครบทุกอย่างเลยครับ มีทั้งนาโชชีส มีเนื้อสัตว์ที่ผมบอกมีไก่ แต่ถ้าอยากสั่งเนื้อเนื้อวัวสั่งได้ มี sour cream มีซาลซ่า มีกวาคาโมเล่ครับ กินยังไงก็อร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวผมผมจะลองชิ้นเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยชิ้นแรกก็คือเต็ม ห้ารสชาติไปเลยครับ อืม ถ้าใครชอบสิ่งที่แบบกรอบๆนาโชมันก็กรอบเนาะ อืม เมนูนี้อร่อยมาก แรกๆไม่ติดปากของเรา เราเพิ่มน้ำจิ้มได้นะครับ อย่าลืมมี Fire Sauce และมี Hot Sauce นะครับ แนะนำสองอันเลยครับ ผมเอ๊ะลืมไปยังไม่ได้ชิม Hot Sauce เดี๋ยวผมขอชิม Hot Sauce ของร้าน ตอนนี้แกะอันนี้ สี่เมนูที่เคยกินมาแล้ว ผมความรู้สึกคือตอนนี้อร่อยกว่าเมื่อก่อนอีก แล้วก็ถ้าเมนูบริโต้ผมชอบมากที่สุดไหมไม่ ตอนนี้ผมต้องยกให้ทาโก้ครับเป็นอร่อยที่สุด เพราะว่ามันมันมีความแตกต่าง อันนี้ผมขอกินอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าคำเดียวเราได้ทั้ง ห้ารสชาติครบครบหมดเลยนะ อืม เข้าใจเลยแหละว่าทำไมตรงนี้เป็น signature ของร้านนะครับ แล้วถ้าใครสนใจที่จะกิน Taco Bell มีทั้งหมด ยี่สิบ สาขาครับผมรวมกรุงเทพและต่างจังหวัด และที่สำคัญก็คือจะมี สอง สาขาในพฤศจิกายนนี้ครับ เพิ่มเข้ามาอีก บอกได้เลยครับหาง่ายมากเปิดแล้วถ้าอยากรู้ว่าจะเปิดที่ไหน ก็เข้าไปดูทางเว็บไซต์ของ Taco Bell ได้เลยครับ โอเค ทุกคนครับ อย่ารีบไปไหนครับ มีข่าวดีๆมาให้ครับผม สิบ ท่านแรกที่ดูคลิปตัวนี้แล้วก็ add ไลน์ Taco Bell ไทยแล้วก็พิมพ์ว่า Free Taco Manhunt จะได้รับ Free Taco Supreme แต่โดยเฉพาะที่สาขาข้าวสารเท่านั้นนะครับ รีบๆทำนะครับ ทุกคนแค่ สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะอาจจะมีโอกาสได้เจอกันที่ Taco Bell ข้าวสารครับ งั้นผมขอใช้เวลานี้ลาไปก่อนครับ ขอกิน Taco Bell ของผมให้หมด ขอบคุณมากครับสำหรับติดตามผม แล้วก็ติดตาม Taco Bell Thailand ครับ สวัสดีครับ